สบายดีพี่น้องเมื่อนี้มาเก็บเห็ดเพื่องเนาะพี่น้อง ส่องสาวตู่บ้านป่าพี่น้องส่องน้องใหม่พี่น้องห้ากะ ห้ากะตั้งพี่น้องเลย ห้ากะเล่น ฝากติดตามฝากกดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเห็ดเพื่องป้าบางเนี่ยพี่น้อง เป็นขยะแบบนี้เลยพี่น้องมาเปิดเห็ดเพื่องมาเนี่ย เห็ดเพื่องอันเพื่องในหน้าสตูเองพี่น้อง หน้าสตูบ้านป่าเองพี่น้องเลย สิเก็บเห็ดเพื่องเนาะพี่น้องเนาะเบิกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเนี่ยพี่น้อง สตูบ้านป่าเก็บเห็ดเพื่อง ก็ได้หลายเติบพี่น้องเลย มันหากะเกิดพี่น้องเอ้ยเกิดหลายแต่แต่มันเน่าถิ่มก็หลายพี่น้องเอ้ย สตูบ่ได้มาเก็บ พี่น้อง ป้าสิเอาในไรเนาะนี่เนาะ เอามือเดียวพี่น้อง อย่ามันแตกได้พี่น้องเลย ผ้ากับบไดอามาเมดกับบไดอามาพี่น้อง อืมพี่น้อง มันเกิดขยะแบบนี้เลยพี่น้องเลย ป้า เอาได้ได้นี่พี่น้อง ป้าพี่น้อง ง่างขึ้นมาทั้งเพื่องเลยพี่น้องเลย มุนคักๆพี่น้อง หลายพี่น้อง เป็นแผ่นนะพี่น้องเอ้ย พวกพี่น้องเก็บยากยากพี่น้อง มือเดียวพี่น้องเอ้ย สตูบ้านป่ากับสิพาเลาะโคกอีกพี่น้อง เลาะมาหาแบบมาหาเก็บผักติ๋วพี่น้อง เลาะโคกมาหาบังเฮ็ดอีกพี่น้อง โคกป่าพี่น้องเอ้ย บ้านสตูมีแต่ป่า ป่าแต่โคกสตูสิมาหาเก็บผักติ้ว สิพาพี่น้องมาหาส่องเบิ่งเห็ด ตามป่าตามโคกตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย บ้านสตูยังบ้านนอกอยู่พี่น้อง แต่ป่าแต่โคกพี่น้องเอ้ย ไปในเมืองก็ใกล้เติบพี่น้อง ตู่สิพามาเก็บผักติ้วเนาะพี่น้องเนาะ ผักติ้วก็เอาไปใส่แกงเห็ด เห็ดธรรมศาสตร์ แต่ป่าพี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องเก็บผักติ้วแล้วก็สิพาพี่น้องมาเฮือนพี่น้อง มาเฮือนสาวตู่แหละ สวนพี่น้อง สวนสวนป่ากล้วยพี่น้องเอ้ย อันนี้สวน ก็หน่อไม้ไร่พี่น้องเพิ่งหากะมาปลูก มาปลูกหากะเป็นน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าพี่น้อง เดินเดินเที่ยงสตูพี่น้อง เดินเที่ยงสตูบ้านป่าเนาะ จะพาพี่น้องเมื่อเฮือนนะบ้าน หญ้าหญ้าเฒ่าพ่อพี่น้อง หญ้าเฒ่าพ่อเขาก็มาปลูก ก็พองามดอกพี่น้อง สตูบ้านป่าก็สิพาพี่น้องเมื่อเฮือนเนาะ อันนี้ให้หน้าพี่น้อง หน้าเพื่องบอลสตูเก็บเห็ดนั่นแหละพี่น้อง พาพี่น้องมาเฮือนพี่น้อง